อ
อื
มื
ม โอ้แล้ว คำแรกก็ตินเลย แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่กินปลาไหลนะ อ่า
ระวังรถ
อืม
อืมเป็นน้ำซุปแบบซดแบบเชงเชงเหรอ
ร้อน อืม ร้อน
ต้องพอ
โหร้อนแต่โล่งอ่ะ
อืม
แล้วหอมขิงด้วยปลา
เอาเลยให้สองน่องเลย
คนละน่อง ไม่ต้องจิ้มก่อน
ขอแบบ
กินก่อน
อืม
อืม
ขาวๆอวบ
อืม ทอดมากำลังดีเลยอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกินกับเก้เรามากันที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเรามาลองอาหารป่าที่ร้านหมอชูกันค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราจะสั่งอะไรกันบ้างค่ะ เมนูของเขานะคะก็จะมีประเภทพวกอาหารป่าพวกผัดเผ็ดนะคะแล้วก็จะมีปลาไหลเก้งกวางนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สั่งอาหารเสร็จแล้วนะคะ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรายการค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างค่ะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะเรามีผู้ช่วยมาชิมด้วยนะคะเป็นน้องสาวเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากที่กบทอดนะคะกบทอดน้ำปลานี้นะคะจะอยู่ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะแล้วก็จะมีไข่คอนโดนะคะเจ็ดสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นปลาไหลผัดเผ็ดนะคะปลาไหลผัดเผ็ดหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
อื ม
กุ้งฝอยทอดนะคะ หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะและอันนี้ก็จะเป็นกวางผัดเผ็ดนะคะ กวางผัดเผ็ดเราอยู่เท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบ
อ๋อกวางผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะแล้วก็จะเป็นแกงป่าหมูป่าค่ะ แกงป่าหมูป่าชามนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากจริง เดี๋ยวเรามาชิมที่แกงป่าก่อนเลยนะคะ ดูนี่ค่ะ
ให้หนูชิมเหรอ
ชิมก่อนเลย
หนูชิมแบบ ไม่เอาข้าว ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำสดหน่อย
รสจัดจ้านมากนะร้านเนี้ย
เฉียด เชิญ แมบ
ดูนะคะ
อืม อื
อ
อืมื
ม ของแล้ว
คำแรกก็ฟินเลย
จับ เดี๋ยว
เอาลองไงก่อนเอาหน่อไม้หน่อไม้
แกงป่า หอมพริกแกงแล้วหอมเครื่องมากอ่ะ รสชาติของเขาอ่ะ จัดจ้านมาก อร่อย
เผ็ด
ถ้าใครไม่กินเผ็ดอาจจะต้องบอกทางร้านนะว่าแบบ เอ่อขอรสไม่จัดมากอืม
เผ็ดน้อย อืม
อันนี้มาต่อที่วางผัดหน่อไม้ดองค่ะ แล้วมะเขือมะแกเป็นยังไงมั่งอร่อยปะ ต้มทำมาดีเลยแกงป่า
มะเขือแบบ สุกพอดีแล้วก็กรอบ อร่อย
อืม
นี่คือเนื้อกวางเหรอ
อืม อืม
ไม่ไม่เหม็นสาบไม่อะไรเลยแล้วก็แบบ กินค่ะ
อ๋อ กบถูกไหม
กบชิ้นเหรออ๋อโอเค
ผัดเผ็ดเหรอ
อันนี้มาใหม่ ผัดเผ็ดกบชิ้น อืม อืมน้องอวบอวบ
อืม
อวบมากอันนี้
ของเขาอะทำมาไม่มีกลิ่นเหม็นสาบอะไรเลยนะ แล้วก็ รสชาติอะจัดจ้านอร่อยพอดี กินยิ่งกินกับข้าวนะ สดๆหาของแก้มก่อนตอนเนี้ย ต้องหาของแก้มแล้วตอนเนี้ย
เอาเลย
ไข่คอนโด
เดี๋ยวเอาเลย เดี๋ยวขอเผ็ดอีกอย่างหนึ่ง อยากกินปลาไหลแล้ว
อืม
หนามากไข่แบบเนื้อแบบอือหืออุ้ย
อืม
เป็นชั้นแบบ หนาสุด
สมชื่อไข่คอนโดอ่ะ
ๆอืมเป็นชั้น อ่า
มันต้องสั่งนะ เป็นเมนูแนะนำของทางร้านด้วย อย่างน้อยเอามาเขาเรียกว่าเอามาช่วย ช่วยตัดรสเผ็ดบ้าง แต่อร่อยเขาเขา ปรุงมารสชาติพอดีเลยค่ะ
อันนี้ขอชิม
อันนี้คือ
ปลาไหล ผัด ผัดพริก แบบ น่ากินมากแล้วเขาบอกว่าปลาไหลนี่คือแบบไม่มีกระดูกเลย เนื้อล้วนๆแล้วก็แบบ
เออปกติที่เคยเห็นอะ
กระชายพริก
ปกติที่เคยเห็นจะเป็นแบบ
ขอคำนี้หน่อยขอคำนี้หน่อยแน่นๆเลย
มันจะแบบมีกระดูกด้วยนะ ไป อืม อันนี้เป็นครั้งแรกที่กินปลาไหลนะ
อืมไม่
มันก็เหมือนเหมือนเนื้อปลาคังอ่ะความรู้สึกอ่ะ
ใช่ไม่มีก้างไม่แบบ
ไม่มีก้างแล้วกินง่ายอ่ะ
ดีกินข้าวอร่อยเลยอ่ะ
อืม
อ่ะ
อร่อย แล้วหอมเครื่องเนาะ
ใช่หอมมากแบบ
เอาง่ายๆอ่ะพริกแกงเขาดี
กระชายพริก
นี่กินนี่ก่อนกุ้งฝอย
กุ้งฝอย แก้เผ็ดนะ
ใช่ แก้เผ็ด
อืม เนี่ยนะกุ้งฝอย
ราดน้ำจิ้มนิดนึง
ต้องมีน้ำจิ้ม แบบ อืม ไม่มีน้ำจิ้มก็คือกรอบอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
แล้วมีน้ำจิ้มอ่ะเป็นไง
อืม อืม อืม
เต็มปากเต็มคำ
ล่ามไปนะ แก้เผ็ดเลยนะ ทำนี้
อืม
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 อืม อร่อยอ่ะแก้เผ็ดดีอร่อย
คุณข้อนี้เขาน่าจะใส่พริกแกงมานิดนึงเนาะไม่มากเนาะ
อืม อืม อ่าระวังรส
อืมอืมอร่อย
ไก่อะไรมันคือเมนูอะไร ไก่จู้ขิง
ไก่ชุบขิง เขามีถ้วยแบ่งให้ปะ
น่าจะมี เฮ้ย อืมเป็นน้ำซุปแบบซดแบบเชงเชงเหรอ
น่าจะ
มา
มา
เอาเลย
เอาเลยเหมือนกันเพราะว่ามันกำลังร้อน
เราแบบสดเลย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
ต้องกินขิงกินให้กินแต่น้ำไม่ได้นะ
ฮัลโหลโอเคได้แล้วค่ะ
นี่ของเรา อืม เป่าก่อนเด้อ
อืม
ลิ้นพองนะ
ฉันรู้แล้วว่ามันควรจะสั่งเพื่ออะไรหรือว่า มาแก้ดับเผ็ดเผ็ด
ร้อนเจอร้อน
อืม ร้อน
ต้องพอ
หูร้อนแต่โล่งอ่ะ
อืม
แล้วหอมขิงด้วย
อืม
อืม ชูบะ
ร้อนด้วย
มา คนละน่องเลย
กบนาย ดูดิแบบ
กบทอดน้ำปลา
ให้เลยให้สองน่องเลย
คนละน่อง ไม่ต้องจิ้มก่อนกินก่อน
ขอแบบ อืม
อืม
ขาวขาวอวบ
อืม ทอดมากำลังดีเลยอ่ะ
อืม ไม่มีแบบ
ไม่รู้
ขาวจั๊วะ อืม อร่อย
ข้าวตามนิดนึง
ทางนี้ไม่ไม่ข้าวเลย ปิดท้ายก่อนเลย กบ นี่กบชิ้นผัดเผ็ดแบบหืม ดูนี่นะเนื้อกบ ขาวมากแล้วแบบนี่นี่ แบบมาเป็นคำๆแบบนี้นะนี่ อืมคำนี้คือสุดแน่ อืม ใบกะเพรา คำนี้ต้องขอข้าวหน่อย น่าจะจิตจัด
เออ เดี๋ยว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 แล้วเมื่อกี้ตักมาแล้วอะกบอะจัดไปสิ
เฮ้ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเนื้อเอาเนื้อก่อน แต่เนื้อก่อนนะเดี๋ยวกระดูกไหมนี่
มันติดกระดูกเหรอ
อืม กระชายข้าว นะครับ
อืมเต็มปากเต็มคำ
อืม อืมแล้วกบดีมาก ถูกต้อง
ใครนะคะที่เป็นสายอาหารป่ารสชาติจัดจ้านนะคะต้องมากินที่นี่เลยค่ะ ร้านหมอชูนะคะกาญจนบุรีนะถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ มาแวะกินกับเก้ได้นะคะ